สารคดีสว่างที่กลางใจชุดวันวิสาขบูชา โดยสมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน วันประสูติตรัสรู้ ปรินิพพาน ของพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันวิสาขบูชาตอนที่ 12
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้ขอพูดถึงอริยมรรคมีองค์8ข้อที่5สัมมาอาชีพต่อนะครับ 5. สัมมาอาชีพ อาชีพชอบ คือทำอาชีพสุจริตถูกต้องทั้งกฎหมายและศีลธรรม ไม่เลี้ยงชีพด้วยมิจฉาอาชีพ5ประการ คือ ไม่ค้ามนุษย์ ไม่ค้าอาวุธ ไม่ค้าสัตว์เพื่อนำไปฆ่า ไม่ค้ายาพิษ และไม่ค้ายาเสพติดของมึนเมาทั้งหลาย 6. สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ คือเพียรพยายามที่จะละนิสัยไม่ดี ซึ่งเคยมีอยู่เดิม เคยเกะกะเกเรเกียจคร้านการงานก็เลิกเสีย และเพียรพยายามที่จะทำความดีเพิ่มเติมให้ยิ่งขึ้นไป 7. สัมมาสติ ความระลึกชอบ คือมีความระลึกรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา ไม่ปล่อยใจให้เตลิดไปไหน เช่น ระลึกรู้ตัวว่า ขณะนี้เรากำลังปฏิบัติธรรม ก็พยายามจะตะล่อมใจให้กลับมาอยู่กับตัว ไม่ฟุ้งซ่านไปในเรื่องเหลวไหลไร้สาระ 8. สัมมาสมาธิ สมาธิชอบ คือหมั่นนั่งสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใสอยู่เสมอ จนใจสงบนิ่งหยุดอยู่กลางกายได้ตลอดเวลา หากเรามีวิถีชีวิตอย่างนี้อย่างต่อเนื่องครบถ้วนทั้ง8ประการ กายวาจาใจของเราจะประเสริฐหรือมีความเป็นพระอยู่ในตัว ถ้าเป็นชายเขาเรียกว่า พ่อพระ ถ้าเป็นหญิงเรียกว่า แม่พระครับ